สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีเนาะจ้า มาพ้อกับสะใภ้ร้อยเอ็ดอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ตื่นแต่เช้าคือเก่าเนาะพี่น้อง ตื่นมาขายกับข้าวเนาะจ้า ขายกับข้าวยามมื้อเช้า ก็เลยได้เปิดร้านแต่เช้าเนาะจ้า ส่วนร้านสิเป็นพ่อปู่เปิดให้เนาะจ้า เพราะว่านากับแม่ย่าสิเตรียมของอยู่หลังบ้านเนาะจ้า มื้อนี้มีบ่หลายดอกจ้าเมนู เพราะว่าอากาศพายุเข้าเนาะจ้าพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดอยู่แค่สองสามอย่าง สิมีแกงหน่อไม้ แล้วก็อ่อมขี้เหล็ก แล้วก็ไก่ใต้น้ำเนาะพี่น้อง ข้าวผัดข้าวต้มคือเก่าจ้า ขาดบ่ได้ เพราะว่าคนบ้านนี้มักกินเนาะจ้า ถามหาซุมื้อข้าวผัดข้าวต้มก็เลยได้เฮ็ด ส่วนของหวานบ่มีเนาะจ้าพี่น้อง ก็สิมีปิ้งหมูปิ้งไก่คือเก่านั่นล่ะค่ะ อันนี้นากะให้กับข้าวอยู่เนาะพี่น้อง แกงหน่อไม้จ้า ถุงละ 20 บาท 20 บาทจ้า ตื่น แม่ย่ายังเฮ็ดอยู่หลังบ้านอยู่ นาออกมาให้ถ่า เพราะว่าย้านบ่ทันเนาะจ้าพี่น้อง บางคนเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานแต่เช้า เพิ่นก็มาซื้อกับข้าวแต่เช้าเนาะจ้า ฝนตกอยู่เด้จ้าพี่น้องตอนนี้นะ ได้ยินเสียงฝนบ่จ้า ฝนตกบรรยากาศดีเนาะจ้าพี่น้อง บางคนก็อาจสินอนบ่ทันได้ตื่นเนาะจ้า แต่ว่านาต้องตื่นแต่เช้าเนาะจ้า เพราะว่าเป็นแม่ค้า แกงขี้เหล็ก โอ้ บ่เห็น มีแกงขี้เหล็กพี่น้องมื้อนี้ แกงขี้เหล็ก แกงหน่อไม้ ไก่ใต้น้ำ แล้วก็มีข้าวต้มเนาะจ้ะ ข้าวต้ม ข้าวต้มข้าวผัด แต่ว่าฝนก็ตกตกพี่น้อง ตกแต่เช้าๆ นากะดังไฟได้เอาเข้ามาใน เพราะว่าฝนมันตก ทันได้ย่างอยู่จ้า มื้อนี้คือสิย่างบ่หลายดอกจ้า บรรยากาศพายุเข้าซะแล้วจ้า ดังไฟ
โอ้ย มันซื้อข้าวมันไก่บ่แฮง ของละปิ้งบ่
จ้า
ปิ้งตับปิ้งหยังก็บ่มี ย่าสิไปเกี่ยวหญ้า มันซื้อข้าวมันไก่มันแล้ว เพื่อห่อแล้วนะ
มื้อนี้อากาศดีแฮงพี่น้อง แต่ว่าก็บ่อยากให้ตกตอนเช้าเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าแม่ค้าเนาะจ้ะ ขายกับข้าวก็อยากขายกับข้าว ก็บ่อยากให้ฝนตก แต่ว่าก็ผู้เพิ่นเคยซื้อเพิ่นก็สิมาคือเก่านั่นล่ะจ้ะพี่น้อง นาก็นอกจากปิ้งหมูก็สิมีปิ้งตับ ปิ้งไก่เนาะจ้ะพี่น้อง กับข้าวก็ให้แล้วเบิดแล้วเนาะจ้ะ รอแต่คนมาซื้อบาดนี้พี่น้อง กับข้าวก็ทยอยเบิดแล้วพี่น้อง แกงขี้เหล็กเบิดแล้วค่ะ ก็สิเหลือแกงหน่อไม้ กั่นไก่ แล้วก็ข้าวผัดนิดนึง ข้าวต้ม ทยอยเบิดเนาะค่ะ เพิ่นซื้อไปให้ลูกเพิ่นไปโรงเรียน ไม้ละ 10 บาทพี่น้อง พอกินคือหยังนี่จ้า สวยมาจักหน่อยกับข้าวกะสิเบิดแล้วเนาะจ้าพี่น้อง ขายเบิดซุมื้ออยู่เด้อจ้า ถึงฝนสิตกก็ได้ เพราะว่าเฮ็ดบ่หลายเนาะจ้า เพราะว่าบ้านนี้ก็ร้านค้ามันหลาย คนขายของก็หลายเนาะจ้า เฮ็ดบ่หลายก็ขายเบิดอยู่จ้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้าพี่น้อง กะผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจ เบิ่งโฆษณาให้สะใภ้ร้อยเอ็ดนำแน่เด้อค่ะ ไปพ้อกันคลิปหน้า EP หน้าเนาะจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า